โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Ragnarok นะครับ วันนี้ครับหลายคนนะครับอาจจะเล่นแอดนะครับ หรือว่าเล่นโจรนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นอาชีพแอดไม่ได้นะครับ ก็คือเวลครบและ job ครบแล้วนะครับ แต่ก็ไปเปลี่ยนแล้วมันมันยังเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมครับ เงื่อนไขของมันนะครับ ก็จะต้องให้ไอ gear score เนี่ยครับ ห้าพันสามร้อยสิบสอง นะครับ เราต้องดูของเราก่อนนะครับ ว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ วิธีเช็คนะครับ ก็ไปที่สมุดเล่มนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับมันเนี่ยมันจะมี gear score อยู่ ห้าพันสามร้อยสิบสอง นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีอาวุธเวลสิบเอ้ยเวลสามเนี่ยมันจะไม่ถึงอยู่แล้วครับ สิ่งที่แนะนำนะครับก็คือเก็บ job ให้ ห้าสิบ นะครับ ตอนเป็นโจรนะ job ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไปซื้ออาวุธเวลสามนะครับผมจะพาไปซื้ออาวุธก่อนแล้วกันครับ โอเคนะครับ ก็เมืองมาเมืองมาไอ้มอลล็อกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แผนที่นะครับ ตรงรูปดาบนี่นะครับ เราก็เข้าไปซื้ออาวุธของโจรนะครับ อันนี้เป็นเป็นชุดนะ เราก็เลือกมาที่อาวุธนะครับ ก็เลือกที่อาวุธเวลสามนะครับ เราจะใช้มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดเล่มเอ้ยเวลสามนะครับ ราคาอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราซื้อเล่มนี้นะครับ เราก็จะสามารถไปเปลี่ยนเป็น assassin ได้เลยนะครับ แล้วพอเราไปเปลี่ยนเนี่ยมันจะได้ได้ดาบให้เราเลือกนะครับ ก็คือไอ้จูกาต้าอะไรพวกเนี้ย เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะใช้อันไหนนะครับ มันให้ฟรีมาหนึ่งเล่มนะครับ โอเคครับ แค่ซื้ออันนี้เราก็จะได้เป็นเกียร์ห้าพันแล้วสกอร์ไอ้ gear score นะครับ วิธีไปนะครับ วิธีไปเอ้ย วิธีไปเปลี่ยนนะครับ เราก็มาที่มอลล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปที่อ่าขวาบนขวานะครับ เดินไปที่บนขวาโอเคครับ เราเดินมาที่บนขวาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าวาร์ปมาเลยนะครับ แล้วต่อไปเราก็ไปที่ขวาอีกทีนะครับ แบบขวานะครับ วิ่งวิ่งหาก็ได้นะครับ พอมาขวาอีกทีครับ เราก็ไปล่างนะครับ กลับมาล่างแล้วนะครับ เราก็ไปอีกอีกล่างนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ถึงไหนวะ โอ้ถูกแล้วครับ มาล่างอีกทีนะครับ ซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่าง พอเรามาซ้ายล่างตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไปตรงกลางนะครับ ตรงกลางแบบเนี้ย ก็ระวังมอนหน่อยนะครับ มอนมันตีเจ็บนิดนึงนะ เราก็เดินขึ้นบันไดไปครับ ได้จ็อบเยอะ โอเคครับ เราก็เดินขึ้นบันไดมา แล้วก็เข้าไปในวาร์ปอีกทีนึงครับ พอเราเข้ามาในวาร์ปแล้วนะครับ เราก็คุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ นี่นะ กดเลือกไปนะครับ มันมันก็จะมีให้เราเปลี่ยนแอดนะครับ แล้วเราก็เลือกเอานะครับ ว่าเราใช้อาวุธอะไรนะครับ ส่วนผมเลือกอันนี้มานะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะไหนวะ นี่นะครับ คาต้านะครับ ลองตีบวกไปหนึ่งที มือใหม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์อะไรก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรที่ผมเข้าใจอีกนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปบอกนะครับ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าเกิดผมรู้ผมก็จะมาทำคลิปให้นะครับ อันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับชาว Assassin ครับ